สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า ขณะนี้เป็นเวลาบ่ายสองนะคะ อากาศอยู่ที่ สิบสอง องศา ยายจะออกมาเอา เอ่อ กระถางไปเพาะผักอีกเนาะ ก็เลยมาถ่ายคลิปดอกไม้สวยๆมาฝากอีกแล้วนะคะ ดอกไม้เริ่มบานอีกแล้วนี่เนาะ เดี๋ยวจะให้ดูแทนๆมาตรงนี้ แทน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 นี่จ้าเริ่มมาแล้วจ้านี่ ดอกสีเหลือง เดี๋ยวจะพาไปดูพรุนป่านะคะ พรุนป่าก็เริ่มแล้ว รอบบ้านก็จะประมาณนี้นะคะ รอบบ้านยายตอนนี้ เราจะขึ้นไปดูพรุนป่า เดี๋ยวมาตรงนี้ก่อน ไปดูตรงโน้นก่อน <laughs> ตรงนี้ขุดทิ้งหมดเลย มันอยู่ลึกบ้อนี่ นึกว่าไปหมดแล้ว นึกว่าจะไม่มีดอกไม้แล้วนี่ เต็มเหมือนเดิม นี่องุ่นที่ตัดทิ้ง โอ้ ดอกโบตันมาแล้วเพื่อนๆนู่น โอ้ โบตันมาแล้ว โอ้ นี่ก็มาแล้ว นี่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 ดอกอะไรก็ไม่รู้นี่ ยายจำไม่ได้หรอก นี่ โอ้ย จะมาแล้วนี่ โอ้ สวยอะ ดูดิ มันเป็นดอกไม้นะคะ ดู เขาเป็นดอกไม้ เขาตอนมาหรือว่าเขาติดตามมา เนี่ย มันเป็นเชอรี่ป่า เนี่ย ข้างล่างเห็นไหม เนี่ย ตัดออกมันก็มา เนี่ย อันนี้ อันที่เขาตอนดอกไม้ ส่วนอันนี้กิ่งมัน น่าจะเป็นเชอรี่ป่า นี่ ตัดออกทุกปี ขึ้นมาทุกปี เดี๋ยวรอดูตอนมันบานสวยมากเลยนี่ แต่ก็ตายไปตั้งเยอะนี่ นี่ เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว โอ้โห ไม่ขยันที่จะทำความสะอาดดู ยายเพิ่งตัดไปเมื่อปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วสูงขึ้นมาอีกแล้วนะ ถ้าเราไม่ตัด โอ้โห และไอ้ขี้นี่มันก็ไม่เสมอกันด้วย นี่ ทำความสะอาดลำบากนี่ เอาอันนี้มาปลูกไว้ดีกว่านี่ อันนี้ดอกสีเหลืองๆดูมันขึ้นแน่นหมดแล้ว ไม่ต้องลงไปทำความสะอาดเลยนี่ เออ โอ้ เดี๋ยวยายจะขยายไปปลูกฝั่งโน้นหน่อย ดูดิเนี่ย มันขึ้นเต็มแน่นหมดแล้วนี่ เนาะเนี่ย สีเหลืองเนี่ย เออ เข้าท่า เข้าท่า เดี๋ยวยายไปปลูกฝั่งโน้นหน่อย ให้มันขึ้นเต็มเลย นี่ อันนี้ก็ออกดอกแล้วนะคะ นี่ สวยไหม สีเหลือง อาราม หวัดก็ยังไม่หายเลยนะหวัด นี่ไง อันนี้โบตันทั้งนั้นเลยนี่ นี่ โบตัน ยายเคยมาปลูกยาวไปถึงนู่น นี่เห็นไหม เออ เดี๋ยวยายจะ ขุดขุดขุดมาปลูกไปนะ นี่ดูดิ ทั้งนั้นน่ะ นี่ดูต้นไม้ นี่ดูจะทำยังไงได้ตัดออกได้แล้วนี่ อือ น่าเสียดายเนาะ เดี๋ยวไปหาซื้อไอ้เลื่อย ไฟฟ้าไม่ต้องลงแรงนี่มานะ มันลงลำบากนะที่ดูดิ ยายเคยเล่าให้ฟังไหมแต่ก่อนรั้วมันอยู่ข้างบนเนี่ยรั้ว แฟนยายทำรั้วใหม่ไปไว้ข้างล่าง แกดึงรั้วเก่าออก ตีลังกาข้ามรั้วไปลงที่ถนนนู่น <laughs> เออ เนี่ยแถวนี้ยังไม่ได้ปลูก ทำงานลำบากเลย เนาะ อืม อุ๊ยองุ่นนิ้วแม่มด แต่ว่ามันยังไม่มาเพื่อนๆ เพราะว่าองุ่นยังไม่เห็น ยังไม่ปงมันยังไม่ปง เอ้ย ปีนี้จะโตขนาดไหนเนาะแม่มดใหญ่ อันนี้นี่ต้นมันเขาต่อต่อตาตรงนี้ นี่ยังไม่มาหรอก เพราะว่าต้นองุ่นจริงๆนี่ โอ้นี่ มันยังไม่มานะ โอ้ยต้นนี้ดูดิ ปีที่แล้วแล้ง นึกว่าจะตายแล้วปกติมันจะออกดอกแล้วนะเนี่ย โอ้ย ปีนี้ไม่น่าไม่ได้ไม่น่าได้เห็นดอกหรอกนี่ เดี๋ยวจะพาไปดูดอกไอ้นั้น พรุนป่า ถ่ายรูปก่อน ดอกสีม่วงๆนี่สวยไหม เต็มเลย ถ้าซื้อเขาก็แพงนะเนี่ย ในบ้านยายนี่ เต็มเลยนี่ ปลูกไว้นี่ <laughs> ฝั่งนี้ก็เต็ม เห็นไหม ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้นะ ถ้าใส่ปุ๋ยบำรุงมันดีๆ มันจะดอกเต็มสวย โอ้ยพอไม่เห็นดอกนี้แล้วคิดถึงไอ้นั่น ออกหรือยังวะ ผักใบบัวบก เอออันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ออกดอก ถ้าออกดอกก็จะสวยไปอีก แบบหนึ่งอู้นี่ เดี๋ยวปีตรงนี้ของแฟนยายตัด เออ เดี๋ยวปีหน้าแฟนยาย ตัดให้ตัดใบ ใบเก่ามันออกนะ มันออกมาใหม่อย่างนี้สวยดีเนาะ นี่ดูดิ ตัดใบเก่ามันออก เห็นไหมนี่ใบใหม่มันออกมาดอกสวยเลยนี่ นะ เราไปดูดอกพรุนป่า อันนี้ก็พรุนป่าสีม่วงนี่นี่นี่ โอ้อันนี้ก็อีกดอกหนึ่งเพื่อนๆ โอ้ ดอกนี้กินได้นะคนละอย่างกับไอ้เมื่อกี้นู่นอ่ะเมื่อกี้อยู่นู่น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  อันนี้โอ้โห กินได้นะคะ ดอกไม้นี่กินได้ โอ้ยสวยอะดูดิ โอ้โห ขึ้นเต็มเลยนี่ โอ้ นี่ เต็มเลยอะ โอ้ โอ้ นี่นี่ไงนี่ไง <laughs> สวยสวยสวย ขึ้นเองจ้า ดอกไม้ป่าธรรมชาติ อันนู้นต่างหากนะอันนู้น อันนี้ปลูกนะคะอันนี้ปลูกแต่แถวนี้ไม่ได้ปลูกหรอก <laughs> ปลูกแค่ไม่กี่ต้นแล้วมันก็เลื้อยมา แถวนี้ไม่ได้ปลูกอันนี้มันก็ขึ้นเอง มันลามมา มันลามมานะคะส่วนอันนี้ไม่ได้ปลูก อันนี้ก็ขึ้นเอง สวยไหม อ่า กินได้ด้วย สวยมาก สวยจริงๆ โอ้นี่มันเริ่มบานละนี่ตรงนี้เฮ้ยนี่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  อันนี้พรุนป่านะคะไปทางโน้นพรุนป่าสีเหลือง นี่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  เดี๋ยวให้มันบานก่อน อันนี้มันก็เริ่มบานแล้วสีชมพู นี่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  อากาศดีๆอีกไม่นานเกินรอจ้าเพื่อนๆนี่นี่ อือหือ สวยมากเลยจ้า นี่เต็มต้นเลย นี่ นี่ ว้าวว้าวว้าว หันมาตรงนี้ก็ขึ้นเองนะคะเนี่ย ขึ้นเอง นี่ นี่นี่นี่ หอมผึ้งมาตอมแล้วนี่ สวยมากสวยมาก <laughs> นกมันคาบมากินมันก็ขึ้นเองเนาะ โอ้สวย ข้างบ้านพรวนดินแล้วนู่น พรวนดินสวนแล้ว บ้านยายป่วยยังไม่ได้พรวนเลย ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆ <laughs> อันนี้ก็ดอกไม้นะเนี่ย นี่ดอกไม้นะเนี่ย นี่ <laughs> เดี๋ยวยาย ขอตัวไปเอาไอ้นั่นก่อนไปเอา กระถางมาเพาะผักก่อน